สองยกนี่เริ่มเห็นแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างใช้อาวุธถนัดของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยตอนนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับท่านให้เกียรติเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับของรายการศึกเพชรยินดีของเรา รวมถึงรายการมวยมันวันศุกร์ด้วยตอนนี้ต้องขอบพระคุณครับทาง GSV muaythai ครับนี่ครับถือว่าทำให้เราได้ดูรับชมมวยสนุกสนุกแบบนี้ครับตามกันต่อยกที่3ครับ
เปิดเกมแล้วครับทางด้านของเก่งรบครับ เล็กกว่าสั้นกว่าแต่ว่าไม่กลัวครับดูครับเดินเน้นแข้งซ้ายครับก่อนจะจับในครับดูครับเข้าประชิดตัวครับแข้งซ้ายเปิดทางมาดูในครับ ยกที่แล้วนี่ได้ทดสอบความแข็งแกร่งกันไปแล้วครับยกนี้มาอีกครั้งครับทางด้านของเก่งรบ
ถึงจุดนี้นี่เรามองว่าเป็นการวัดกันเลยนะครับวงนอกกับวงในครับจังหวะจับของขุนไกรโอ้โหมาต่อยขวาเตะขวานี่สวยซ้ายหลุดไม่ได้นะครับเก่งรบเข้าในตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการปรีชาแยกเลยครับ
นี่ครับมาขยับขยับ แดงนี่กาล ฝ่ายน้ำเงินครับกาฬสินธุ์แดงฉะเชิงเทราหักไม่ล้มครับโอ้โห มาแต่ว่ามาแทงขวาเข้าไปครับฝ่ายแดงขุนไกรโอ้นี่ครับเก่งรบเก่งรบซ้ายซ้ายเดี๋ยวดูครับ วงในวงใน
จังหวะจับน่ากลัวเลยครับขุนไกรเก่งรบโต้ครับ ยัดคาไว้กรรมการดึงมามันใกล้เชือกครับมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ
วงนอกครับแข้งซ้ายของเก่งรบมาครับ ขยับย่นเข้าไปวางซ้ายทิ้งครับโดนขวาโต้ขึ้นมาแต่ว่าบังไว้ได้ครับเก่งรบเดินต่อแข้งซ้ายมาเอาครับเกี่ยวได้ขุนไกรไม่พอเกี่ยวได้แล้วเข้าทางเลยครับพอจับใน
นี่ครับ เดี๋ยวติดตามครับยกที่3ขุนไกรวางขวาสวยวงในจับ ตอนนี้ มาโอ้โหมาลูกสุดท้ายอยู่ที่ทางแดงขุนไกรครับว่ากันต่อไม่สนเก่งรบติดเข้าไปหมดยกครับหมดยก
150,000 บาทครับโอ้โห พลิกชีวิตเหมือนกันครับเอาละครับยกที่4ครับเปิดเกมเดินต่อครับทางด้านของเก่งรบครับวางแข้งซ้ายแต่ว่าดูในครับ ทางด้านของขุนไกรพยายามขวางเก่งรบไม่สนครับขวางได้ขวางไปเอาแล้วครับเริ่มที่จะส่งสัญญาณที่ดีแล้วครับทางด้านของเก่งรบโอ้แต่ว่าแข้งขวาเบิ้ลสองแข้งของ ขุนไกรครับแหมทำได้ดี
นี่ครับมาฝ่ายน้ำเงิน เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับเก่งรบมาถือว่าเป็นจอมลงทุนครับเดี๋ยวดูครับมาซ้ายซ้าย แต่ว่าก่อนจะถึงตัวคุณออสมาเป็นพ่อบุญรับไปก่อน
นักลงทุนครับนักลงทุนครับต้องโดนไปก่อนนะครับเก่งรบท่องไว้ในใจครับ150,000ครับได้ไหมยกนี้ยกสี่ปิดเหลี่ยมมาป้าแต่ดูครับโอ้โหจังหวะเลื้อยจังหวะสุดท้ายขุนไกรไปอยู่บนอีกครับ
เอา มาดูครับเขาพยายามเดินวางแข้งซ้ายครับเก่งรบ พอในครับทางด้านของขุนไกรนี่แกล็อกไว้แน่นเลยครับ
นี่ครับอ่ะไม่สนครับเวลายังมีเพิ่งยกที่4ขยับเดินหาจังหวะมาลูกหนักลูกแรงอย่าลืมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลพิเศษให้ 10,000 บาทส่วนจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทแล้วก็รางวัลเพิ่มเติมนะครับจาก JJ by Memory ครับแล้วก็ปอสาวหน้าโดยคุณจิ้น JJ สำหรับนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้ muaythai เตะก้านคอน็อกคู่ต่อสู้ลงมาได้นี่ JJ by Memory แล้วก็ปอสาวหน้ามอบเพิ่มให้อีก 10,000 บาทครับเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้รางวัลพิเศษออกไหม
ขุนไกรนี่โอ้กลายเป็นมวยฝีมือเลยนะครับ จริงๆนี่ถนัดชกวงในครับประเภทปั้มได้ยันเช้าครับโอ้โหแต่ว่าถึงจุดนี้นี่ดูครับนี่ครับเลือกแล้วออกเน้นๆเลยครับถีบไว้อีกลูกถีบของขุนไกรนี่ทำให้เก่งรบกว่าจะเข้าถึงตัวเนี่ยเหนื่อยหน่อยครับ
ครับก็สร้างความอึดอัดได้มากมายพอสมควรแล้วครับทางด้านของขุนไกรครับลูกถีบ ยกที่ 4 ผ่านพ้นไปครับพักครู่เดียว
เนี่ยครับเวลาสวยๆเลยครับ 18 นาฬิกาที่ราชดำเนินส่วนมวยมารุสุก็ยังปักหลักอยู่ที่รังสิตเหมือนเดิมครับ มาดูยกสุดท้ายขุนไกรเก่งรบตอนนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าเงินอัดฉีดหลักแสนให้กับเก่งรบเลยครับ
ได้ไม่ได้ครับมาลุ้นกันในยกนี้แหละครับเปิดเกมเดินต่อเนื่องครับเก่งรบ มาดูครับพอโอ้โหศอกขวาจังหวะประชิดตัวนี่ขุนไกรแกเข้าก่อนครับดูครับล็อกไว้เลยครับ ไม่ยอมอยู่ห่างๆแล้วครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ระยะหมัดระยะศอกมันมีโอกาสมีความเสี่ยงแล้วครับที่จะพลาดได้
นี่ครับมาตอนนี้มาดูครับระบบป้องกันตัวฝ่ายแดงขุนไกรครับมายังเชื่อถือได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เก่งรบฝ่ายน้ำเงิน โอ้โห ต้องเดินหาเรื่องอย่างเดียวแล้วคุณออสตอนนี้
ต้องดูเฉียบขาดปอพงสว่างไว้เป็นแบบอย่างเลยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครึ่งล้านครับเฉียบขาดได้ไปแล้วครับอ้าว150,000ได้ไหมได้ไหมมาแต่ว่าโอ้ขุนไกรแกชิงออกก่อนเลยครับเนี่ยครับจังหวะ ตั้งไล่ขงไล่แขนชกยากจริงๆครับขุนไกร
ครับมาถึงตรงนี้ก็ละเอียดแหละครับการวางแผนแล้วก็การออกอาวุธของขุนไกรอ้าวโดนหมัดครับแหมพอบอกละเอียดหน่อยโดนเลยครับ ก็รัดกุมแล้วครับสถานการณ์นี่ดู คุมไว้ได้ครับไม่อยากจะพลาดแล้วครับจังหวะใกล้ๆแบบนี้ก็ตั้งกำแพงไว้ก่อนครับปล่อยให้ทางด้านของเก่งรบครับเปิดเกมสร้างโอกาสสร้างจังหวะในการพลิกเกมให้กับตัวเองครับ
นี่ครับมาขุนไกรตอนนี้ไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับอุ้ยศอกมาแต่ว่ายังครับมายังไม่โดนจังๆเวลายังพอมีครับอีกประมาณครึ่งนาที สัญญาณสงบศึกยังไม่มาครับฝ่ายน้ำเงินยังไม่ยอมคุณออส
หัวจิตหัวใจสอบผ่านเลยนะครับเก่งรบโอ้โหแต่ว่า คือต้องยอมรับขุนไกรอะครับวันนี้ดูถีบโอ้แกถีบนี่กระเด็นเลยครับ ยังไงครับเวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ต้องชื่นชมทั้งคนชนะคนแพ้คู่นี้ด้วยนะครับก็ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีเลยครับ
ลูกถีบของขุนไกรนี่สร้างความอึดอัดรำคาญใจให้กับเก่งรบได้เป็นอย่างดีแล้วครับเพราะว่ากว่าจะถึงตัวครับจังหวะขยับโดนถีบก็เสียหลักเสียจังหวะครับออกแข้งไม่ได้ครับทางด้านของเก่งรบครับ
หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามารอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการ
กรรมการด้านล่างกรรมการสัตรากรรมการชัยยุทธกรรมการสินชัยนะครับ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปก็ตามกันต่อที่ยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับเจอกับจิ๊กซอ นิ6188ชิปปิ้งนะครับหรือจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ สุดท้ายท้ายสุดกรรมการปรีชานะครับชูไปที่ขุนไกรไกรศิริภพบ็อกซิ่งครับย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห